สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกับช่างหนุ่มประธานสุธรรมมาอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับผมได้ออกจากงานประจำแล้วนะครับผมก็จะได้มีโอกาสแวะเวียนนะครับไปเยี่ยมเยือน อู่พี่น้องตามสถานที่ต่างๆนะครับและคลิปนี้ก็เช่นกันนะครับผมก็ได้มีโอกาส มาส่งยาขัดรอหรือ ROARนะครับผมอู่ในย่าน
หมายถึงกระดาษทรายฟิล์ม
ปทุมนะครับผมปทุมธานีนะครับเป็นอู่ของพี่กิ๊ฟนะครับผม อู่ GT color นะครับผมอยู่ในเขตย่านปทุมธานีนะครับที่นี่ก็ รับซ่อมสี ตัวถังรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับก็รับงานหลากหลายนะครับก็เป็นอู่ขนาดเล็กๆนะครับผม
ทำงานง่ายไม่ต้องเปลืองเครื่องไม่ต้องอะไร
วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนำยาขัดรอหรือ ROAR นะครับมามอบให้พี่กิ๊ฟนะครับ แล้วก็สาธิตวิธีการขัดเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็พูดคุยไปตามภาษา คนนะครับทำงานสายอาชีพเดียวกันนะครับทำงานในสายอาชีพเดียวกันก็ถือว่ามาแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับผม ในเรื่องการทำงานหรือว่าในเรื่องการ รับงานนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างเศรษฐกิจช่วงนี้นะครับมันรายรับรายจ่ายเป็นยังไงบ้างติดขัดอะไรไหมนะครับในมุมของผู้ประกอบการนะครับคุณผู้ชม
ลบเส้น
ก็อยู่อย่างนี้แหละครับผมก็พูดคุยกันไปนะครับสาธิตวิธีการทำงานคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันไปนะครับ พี่กิฟก็เป็นคนน่ารักนะครับอัธยาศัยดีนะครับผม
เงากว่า คือถ้าปั่นไปอีกเนี่ยก็คือตรงนั้นมันจะเนียนขึ้นด้วยใบของมัน งานช้ามากคือมันอาจจะทำงานด้วยตัวของมัน เราแค่แบบประคองมันนิดเดียว กดหน่อยนึง แล้วก็ให้มันแนบกับชิ้นงาน ริ้วเนี่ย เพราะว่ารอยริ้วที่มันเกิดจากวงสว่านของ เครื่องแต่ไอ้ตัวเนี้ยมันทำอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบไม่มีริ้ว มันจะลบง่ายมาก อันนี้คือเครื่องในระบบนี้นะมันก็เหมาะที่แบบว่างานแบบลูกค้ามาขัดแบบเนี้ยเนาะ มันก็ดูแล้วมันใสเห็นไหม ถ้าเกิดว่าปรับเม็ดที่มัน drop ได้นะคือแบบเนี้ยเม็ดมัน drop เนาะ ที่แรกมันคงจะตึงอ่ะแล้วแลกเกอร์มัน drop มันก็เลยเป็นเม็ดเล็กๆขนาดนี้ สีอ่อนนะจบง่าย สีอ่อนนะจบด้วยตัวนั้นได้เลยครับยาจากรถที่เขาขัดเนี่ยสีอ่อนเนี่ย เอายา310เนี่ยไปขัดผงแกะเหลืองเนี่ยจบเลยไม่ต้องลงน้ำ คือมองแล้วเงาอ่ะเนี่ยคือมันจะ
อันนี้ก็ให้พี่กิฟลองลูบดินน้ำมัน
มาในหัวถัง
ลูบละอองสีละอองแลกเกอร์ที่ปลิวมาติดชิ้นงานที่เราไม่ได้ซ่อมนะครับด้วยดินน้ำมันลูบละอองสีนะครับ
อย่างพวกเขม่าวควัน รถลูกค้าที่มันแบบ
ก็ให้ลองใช้งานดูครับผมว่ามันอาจจะช่วยลดปัญหาในการ
ผมว่ามัน
ขัดสีเพื่อจะลบละอองสีนะครับได้บ้างนะครับ อาจจะช่วยล่นเวลาในการทำงานได้บ้างนะครับผม ปรากฏว่าพี่กิฟก็ ชอบใจใหญ่เลยครับผมก็บอกว่า มันออกจริงว่ะมันออกง่ายจริงว่ะนะครับพี่กิฟก็ได้รับไป1ก้อนนะครับ ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะครับ
ไหมหนุนมินิเป็นไง
ถ้าพี่น้องท่านไหนนะครับ ผมอยากให้ผมไปแวะเวียนเยี่ยมหานะครับ อยากทดลองผลิตภัณฑ์นะครับยาขัดเคลือบสีหรือจะให้เข้าไปแวะ พูดคุยทักทายนะครับ ผมก็ยินดีนะครับ ผมก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ในโพสต์นี้ก็ได้ หรือจะโทรติดต่อหรือจะ inbox เข้ามาได้นะครับ แล้วก็ฝากงานด้วยนะครับ พี่น้องย่านปทุมธานีนะครับอู่ GT color นะครับ บริหารงานโดยพี่กิฟต์นะครับ ผมก็เบอร์โทรที่ขึ้นให้ไว้อยู่ในขณะนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องอยู่ใน โซนปทุมธานีนะครับ อยากติดต่อสอบถามข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับอู่ก็ติดต่อกับพี่กิฟต์โดยตรงได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นให้อยู่ขณะนี้นะครับ คุณผู้ชม อย่าลืมนะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจอยากจะ test ยาขัดนะครับ หรืออยากจะให้ผมไป แนะนำไปแลกเปลี่ยนไปพูดคุย แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ด้านงานขัดสีงานซ่อมสีรถยนต์นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรผมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ในท้ายคลิปนะครับ เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้เป็นเบอร์โทรของร้าน GT Color นะครับ เป็นร้านของพี่กิฟต์นะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากร้าน GT Color ด้วยนะครับผม